สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ เป็นสินค้า Sale ประจำสัปดาห์นะครับ ขายราคาเท่าทุนหรือต่ำทุนเล็กน้อยนะครับ ไม่สามารถซื้อขายรับแลกเปลี่ยนคืนได้นะครับ แต่สามารถมัดจำติดจองได้หมดนะครับ มัดจำเพียงเล็กน้อยนะครับ จ่ายครบเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดนะครับ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ JJ Mall นะครับ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ สั่งออนไลน์ได้หมดนะครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครนะครับ ขอบพระคุณครับ แหวนเพชรแท้พร้อมเซอร์ GIA ประดับด้วยเพชรเม็ดยอด 1 เม็ดขนาด 1 กะรัต น้ำเพชร100 D Color ความสะอาด VVS 2 ล้อมด้วยเพชรเกสร 10 เม็ด 0.12 กะรัต ตัวเรือนทองคำขาว 18K ไซส์แหวน 54 หนักรวม 2.69 กรัม ราคาพิเศษเพียง 189,800 บาทครับ วงนี้เป็นแหวนเพชรราคาพิเศษนะครับ มากับเพชรเม็ดย่อนะครับ เม็ดนี้ 1 กะรัตนะครับ ที่สำคัญนะครับ มาพร้อมเซอร์ GIA นะครับ เป็นเพชรน้ำร้อยนะครับ ความสะอาดนะครับ ดีเยี่ยมนะครับ VVS 2 นะครับ ทั้งวงนี้นะครับ ขอปล่อยต่อเพียงแค่ 189,800 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นราคาพิเศษนะครับ เป็นการขายขาดนะครับ แต่ว่าได้ราคาพิเศษมากนะครับ เม็ดนี้ 1 กะรัตนะครับ ขายพร้อมใบเซอร์นะครับ พี่ๆไม่ต้องทำเพิ่มนะครับ น้ำเพชรน้ำร้อยนะครับ วงนี้สวยงามนะครับ ความสะอาดดีมากนะครับ การันตีด้วยใบเซอร์นะครับ ราคาตลาดนะครับของเพชรน้ำร้อยนะครับ 1 กะรัตนะครับ ความสะอาด VVS 2 นะครับ พี่ๆเจอแน่นอนครับ 230,000 ถึง 250,000 คือราคาเริ่มต้นนะครับ นี่คือราคาที่ไม่พร้อมใบเซอร์นะครับ ถ้าพี่ๆต้องการจะออกใบเซอร์ของ GIA ด้วยนะครับ ต้องบวกราคาอีกหลายหมื่นนะครับ ไม่ใช่ 10,000 บาทนะครับ ประมาณ 2-3 หมื่นนะครับ หรืออาจจะ 40,000 นะครับ เดี๋ยวให้เทียบขนาดหน้าแหวนเกรด10นะครับ แหวนวงนี้ไม่ใหญ่นะครับ เน้นเพชรยอดเม็ดกลางนะครับ ราคาวงนี้แค่ 189,800 นะครับ ถือว่าราคาดีมากนะครับ มาพร้อมใบเซอร์นะครับ วงนี้เรียนตามตรงนะครับ พี่ๆประหยัดเงินได้หลักแสนนะครับ มาพร้อมเซอร์ GIA นะครับ เป็นเซอร์ยอดนิยมนะครับ เชื่อถือได้นะครับ มาตรฐานสากลนะครับ ด้านบนนะครับ มี Report Number นะครับ พี่ๆสามารถ search ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ จากเลขนี้นะครับ ขนาดเพชรนะครับ น้ำเพชร D Color นะครับ ความสะอาด VVS นะครับ ขอข้อมูลนะครับ อิงตามใบเซอร์ทุกอย่างนะครับ พี่ๆอ่านไม่ทันนะครับ พี่ๆสามารถกดหยุดวิดีโอเพื่ออ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ข้อมูลอิงตามนี้หมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ มี2ใบนะครับ มีใบใหญ่แล้วก็มีใบเล็กนะครับ เดี๋ยวไว้ชมใบเล็กนะครับ นี่เป็นใบเล็กนะครับ ข้อมูลตรงกันหมดทุกอย่างนะครับ ข้อมูลหน้านี้นะครับ การเจียไนนะครับ ขนาดความสะอาดนะครับ น้ำเพชรนะครับ ด้านบนมี Report Number นะครับ ขอย้ำราคานะครับ 189,800 บาทเท่านั้นนะครับ ที่อื่นนะครับ แค่เพชรเม็ดเดียวนะครับ ไม่รวมตัวเรือนนะครับ ไม่รวมค่าใบเซอร์นะครับ 200,000 กว่านะครับ สวยงามดีหมดนะครับ ชูเพชรเม็ดเด่นนะครับ ความสะอาดขาวมากนะครับ น้ำรอยนะครับ วงนี้นะครับพี่ๆสามารถใช้งานนะครับ เป็นแหวนหมั้นแหวนแต่งงานได้สบายๆนะครับ หรือจะซื้อให้เป็นของขวัญนะครับ คู่รักของพี่ๆนะครับ คนรักของพี่ๆเหมาะสมแน่นอนครับ ไซส์แหวนวงนี้ไซส์ 54 นะครับ สามารถเพิ่มบนไซส์แหวนได้ตามปกตินะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านนะครับ ช่วยเรียนนะว่าเป็นงานเพชรแท้งานตัวเรือนทองคำนะครับ วงนี้เป็นราคาขายขาดนะครับ ราคาพิเศษนะครับ พี่ๆต้องรีบตัดสินใจนะครับ ราคา 189,800 บาทเท่านั้นนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่อยู่กทมนะครับอยากนัดรับสินค้านะครับ สามารถนัดรับไปที่ JJ Mall นะครับ หากพี่ตัดสินใจซื้อเลยนะครับ ยินดีไปส่งให้นะครับ ไม่ว่าพี่อยู่ส่วนไหนของกทมนะครับปริมณฑลทักเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับเขตปริมณฑลนะครับ มีค่าเดินทางเล็กน้อยนะครับ แค่ 2,000 บาทนะครับ ยินดีไปส่งให้ถึงมือนะครับ ต่างจังหวัดไปได้หมดนะครับ มีค่าเดินทางเล็กน้อยนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคาค่าเดินทางไม่แพงนะครับ แค่หลักพันนะครับ พี่ๆสอบถามเข้ามาได้นะครับ สามารถมัดจำติดจองได้หมดนะครับ มัดจำวันนี้เพียงเล็กน้อยนะครับ จ่ายครบอีกทีเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดไม่มีปัญหานะครับ พี่ๆคนไหนสนใจนะครับ รีบนะครับ วงนี้นะครับ ราคาดีนะครับ ประหยัดเงินได้หลักแสนนะครับ พี่ๆสามารถ search ราคาเพิ่มเติมได้นะครับ ราคาเม็ดนี้นะครับเฉพาะเม็ดยอดนะครับ 200,000 กว่านะครับ นี่ขายทั้งตัวเรือนนะครับ ทั้งตัวเพชรเม็ดยอด แถมเซอร์ GIA นะครับ ราคาดีแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนแน่นอนครับ เพชรน้ำรอยนะครับ พร้อมเซอร์ GIA ความสะอาด VVS 2 นะครับ มัดจำติดจองได้นะครับ วงนี้ให้พิเศษนะครับ เพิ่มไซส์ฟรีนะครับ พี่ๆใส่ไซส์อะไรแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ เพิ่มไซส์ฟรี 6 ไซส์นะครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ วงนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ แหวนสวยๆวงนี้นะครับ รอพี่ๆเป็นเจ้าของอยู่นะครับ งานนี้นะครับต้องรีบหน่อยนะครับ ราคาดีมากจริงๆนะครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ ก่อนจากกันนะครับก็ให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครนะครับ ขอบพระคุณครับ